เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เสมเสมนี่นี่ก่อนแล้วมานี่ก่อน
เดี๋ยว
อันนี้นี่ไอ้ที่พวกพวกอันนี้อันนี้
อันอันนี้ อันนี้เราไว้หย่อนเราไว้
อันนี้อันนี้อันนี้ได้อยู่พวกนี้ได้ไหม
ได้ครับใส่ไปได้
โอเคอ่ะ
อันนี้เดี๋ยวไว้หย่อนตอนเป็นเบ้าเอกครับ
ได้ได้ครับได้เดี๋ยว
ได้ อันนี้ อ๋อ อันนี้หย่อนด้วยเปล่ะครับ
จะหย่อนได้ไหม
ถ้าหย่อนเอาไว้เบ้าเอกดีกว่าครับ
เอาว่าเอกโอเคได้
ครับผม
ผมของบางๆมาบ้าง
ของบางๆเอาไว้เบ้าเอก
โอเคได้ได้
นี่อันนี้ใส่ได้เลยครับ
เดี๋ยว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 ไม่ไม่ผมจะ
ดินทำเป็นดินนะ
อ่านี่ก็จะเป็นของพระท่านคล้ายพระสังฆราชก็เป็นครับ
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยว
ได้ไหม
เบ้าเอกคือต้องไว้สักหน่อย อันนี้อันนี้ของสังฆราชเปล่าครับ
นี่นี่อันนี้อันนี้ของสังฆราช
เอาเอาใส่ของสังฆราชไว้ใส่เบ้าเอกครับ
โอเคได้ได้
กับของอันนี้สักแผ่นก็ได้ครับ ยันสวยดิ
แต่เริ่มเอาสังสีตัก
ใส่สองสองแผ่นไว้ใส่เบ้าเอก
เอามานี่ก็ได้
อ๋อได้ได้
มันออกมา
แล้วก็เขียนใส่นี่ด้วย
เพราะถ้าเราใส่เยอะไม่ได้เบ้าเอก
ข้ออีกนี้ได้ได้ครับของพระท่านคล้าย
ครับ
โอเคแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวนี้มนต์ธาตุได้ไหมพ่อเอกเดี๋ยว
มันติดมันตรง
เตรียมมาดูด้วย
เล่นไม้ยัดไปเลย
เยอะยาว
เล่นโลด
ต่อหน้าต่อตาเลย
สาธุอ่ะโอเค